สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SUZUKI เบส Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวกล่อง StarTech นะครับ Product of Thailand นะครับ เจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องสวิตช์รีโมทนะครับ ก็คือควบคุมผ่านตัวรีโมทนะครับ เปิดปิดรถแล้วก็สตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการต่อนะครับกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเอาตัวรีโมทแขวนไว้ก่อนนะ โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมี หลักๆนะครับ ไขควงถอดตัวกาบหน้าออกมาก่อนนะครับ ผมพามาดูทีละสายนะครับ สายทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่4เส้นนะครับ ก็คือมีสายกาวตัวนี้เข้าขั้วลบของแบตได้เลยนะครับ แล้วก็มีสายสวิตช์สตาร์ทตัวนี้นะครับ ส่วน2สายนี้ก็เป็นสายหนึ่งเข้าสวิตช์กุญแจกับอีกสายหนึ่งออกจากสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะ ก็คือเราขันกาวเข้าไปก่อนนะครับ สักครู่นึงนะ ไม่ต้องตัดต่อสายเลยนะครับ ตัวนี้ผมทำแบบมาเป็นปลั๊กตรงรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นตรงรุ่นระหว่างคลิก110คลิก110i นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าคลิก110i เนี่ยเราต้องลากสายออกไปยาวนะ แต่ถ้าเป็นตัวคลิก110เนี่ยแบตมันอยู่ด้านหน้านะ โอเค เราต่อกาวเสร็จแล้วนะครับ เส้นต่อไปนะครับ เราจะต่อปลั๊กไฟนะครับ ก็คือตัวนี้จากสวิตช์กุญแจนะ สวิตช์กุญแจนะครับ เราก็ถอดสวิตช์กุญแจเดิมออกนะครับ ตัวนี้นะสวิตช์กุญแจเดิม จะมี2ขั้วนะครับ นี่นะครับขั้วที่เราถอดออกมานะครับขั้วตัวผู้เรามาเสียบฝั่งตัวเมียฝั่งนี้นะ เสียบเข้าไปนะครับ แป๊กนะครับ ขั้วล็อกตรงรุ่นพอดีนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็เสียบเข้าที่จุดเดิมนะครับ ก็คือจุดนู้นนะ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบนะ ช่องมันค่อนข้างจะแคบ ครับ ทางที่ดีก็ควรจริงๆก็ควรจะถอดกาบชุดหน้าออกมาเลยนะครับ เราจะได้สามารถเสียบสายได้ สะดวกมากขึ้นนะครับโอเค เข้าล็อกนะครับ แป๊ก เห็นไหมครับ เข้าล็อกพอดีเลยนะ ที่เหลือก็จะเป็นสายสุดท้ายนะครับ สายตัวนี้นะครับ จะต่อเข้ากับเส้นระบบสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวขอเอากล่องตรงนี้นะ เส้นระบบสตาร์ทนะครับ จะเป็นเส้นไฟสีเหลืองแถบเขียวนะครับ เดี๋ยวลองดูสักครู่นึงนะ จะเป็นเส้นนี้นะครับ เป็นเหลืองนี่นะครับ เหลืองแถบเขียว ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมนะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ เหลืองแถบเขียวนะครับ เราจะใช้ตัวย้ำนะครับ โอเค ตัวนี้ผมจะแถมไปให้ในชุดนะ ก็คือเป็นชุดของมันเลยนะครับ เราจะไม่ทำการตัดต่อสายเลยครับ เราใช้ตัวนี้คีบไปแทนครับ ให้เรามาคีบกับสายเส้นเหลืองแถบเขียวตะกี้นี้นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมครับ คีบอย่างนี้นะครับ แล้วก็หนีบเข้าไปนะ แล้วก็บีบครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการใช้งานละเอียดละเอียดอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขอหนีบให้มันเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ โอเคนะครับ ตัวหนีบเราใส่ไปแล้วนะ นี่นะครับ มันจะไม่เสียสายไฟนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแจ็คขั้วนี้นะครับเสียบเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวดูสักครู่เลยนะ โอเคอันนี้เสียบแน่นสนิทแล้วนะครับ สายหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการใช้งานดูนะ นี่นะครับกุญแจสวิตช์รีโมทครับ A นะครับ เปิดเครื่อง ครับ B สตาร์ท นี่นะ เวลาจะดับเครื่องกด A อีกรอบนึงครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟสมัครให้ดูนะครับ กด A ครับ ประมาณนี้นะสวิตช์กุญแจเดิมก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ กุญแจตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ เปิดไฟเข้ามาไว้ ครับ ก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ กดสตาร์ทก็กำเบรกเหมือนเดิมนะ ได้ปกตินะครับ หรือใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ สายทั้งหมด4เส้นนะผม ตามนี้ครับขอบคุณครับ